ตลอดช่วงเช้า วันนี้นะครับได้ มีการหารือ กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของการแพร่ระบาดในกลุ่มของ ผู้ใช้แรงงานนะครับในโรงงานขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะครับโดย ผู้ประกอบการนะครับก็ได้มาชี้แจงและก็หารือร่วมกันกับทางสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ผู้แทน ท่านสคร5นะครับซึ่งขณะนี้ท่านก็ลงพื้นที่ นะครับไปดูสถานที่ นะครับซึ่งก็จะ มีประเด็นมานำมาเสนอให้ที่ประชุม เพื่อรับทราบและพิจารณาครับในส่วนของที่เราจะต้อง เตรียมการสถานที่ กักตัวภายในโรงงานนะครับหรือจะเรียกกันย่อๆว่า FQ นะครับหรือ Factory Quarantine นั่นเอง ตลอดจนจะต้องเตรียมการในการที่จะต้องหาสถานที่รองรับในส่วนของ Hospital นะครับซึ่งเรา ใช้กันมาอย่างต่อเนื่อง นะครับเพื่อใช้สำหรับ ดูแล ผู้ที่ติดเชื้อนะครับแต่ ไม่มีอาการหนักนะครับตลอดจน อาจต้องพิจารณา หา local quarantine นะครับสถานที่ กักตัวผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งจะมีผลมาจากการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับจะดำเนินการทำ Active Case Finding นะครับเพื่อที่จะ ตรวจเชิงรุกหาผู้ติดเชื้อในส่วนของกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะครับก็นี่เป็นประเด็นที่จะนำ เสนอที่ประชุมในวันนี้นะครับ ก็สำหรับรายงานการแพร่ระบาด โควิด -19 รอบเดือนเมษายน ในส่วนของ รายงานประจำวันนี้นะครับก็ วันนี้ก็มีผู้ที่รักษาหายแล้วนะครับจำนวน6รายด้วยกันนะครับรวม รักษาหายแล้ว458รายนะครับยังคงรักษา ตัวอยู่140รายนะครับซึ่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ ตั้งความหวังไว้ว่า ตัวเลขจะลดลงมา2หลักนะครับเนื่องจากขณะนี้มีกลุ่ม การระบาดในส่วนของ ผู้ใช้แรงงานในกลุ่มของโรงงานนะครับทำให้ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยครับเพิ่มขึ้น นะครับโดยในวันนี้เนี่ยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับทั้งสิ้นจำนวน39รายนะครับซึ่งในส่วนนี้เราก็ จะแยกเป็น ส่วนของผู้ป่วยโควิดทั่วไปนะครับที่เราค้นพบนะครับแล้วก็ในส่วนของ ที่เริ่มมีการแพร่กระจายของเชื้อในส่วนของโรงงานเนี่ยวันนี้ก็ ทั้งสิ้น29รายด้วยกัน นะครับรวมทั้งสิ้นก็ผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็39รายนะครับทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมรวมอยู่ที่602รายด้วยกันนะครับยัง ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมก็คือเสียชีวิตสะสมอยู่4รายนะครับแต่จำนวน ของผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับก็ขณะนี้เราก็มีทำการสวอปนะครับแล้วก็ผลออกมาแล้วบางส่วนนะครับซึ่งจะเป็นส่วนของกลุ่มที่ทำการตรวจเชิงรุกในส่วนของโรงงานนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดนะครับก็จะนำเรียนที่ประชุม ในระเบียบวาระ 3.1 เป็นในเรื่องรายงานสถานการณ์นะครับ ในส่วนที่2นำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบนะครับก็คือในเรื่องของคำสั่งผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดนะครับซึ่ง ออกตามความในมาตรา 9 นะครับฉบับที่ 23 นะครับซึ่งเมื่อวานได้มีการพิจารณาแล้วก็ท่าน รองอัยการจังหวัดได้กรุณา ปรับปรุงแก้ไขถ้อยคำให้นะครับ ทางจังหวัดก็ได้ ออกคำสั่งไปแล้วนะครับที่ 760/2564 ก็จะมีผลตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคมคือวันนี้เป็นต้นไปครับก็ นำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบครับถัดไปเป็น
2ก็เป็นในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีนะครับออกคำสั่งนะครับในเรื่องของการผ่อนคบคออกข้อกำหนดนะครับให้มีการเตรียมการนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับมีเตรียมการเรื่องคนระบบข้อมูลนะครับก็เป็นศบคข้อสั่งการนะครับตามมติของการประชุมนะครับลงวันที่ตาม3มาตรการหลักนะครับ 3.10 นะครับก็เป็นทางเลขาสภาแจ้งฝ่ายเลขาได้ครับ
ครับมีท่านกรรมการท่านใด จะขอแก้ไขรายงานการประชุมไหมครับถ้าไม่มี ที่ประชุมรับรอง
เอานะครับเพชรบุรี ตามที่ท่านประธานได้แจ้งสถานการณ์แล้วผมขออนุญาตเผื่อมีการสนใจนะครับ เมื่อวานนี้ทีมงาน สาธารณสุขจังหวัดได้ลงพื้นที่แล้วก็ไปสวอป ทั้งหมด803ราย ในการส่งแลบเนี่ยเนื่องจาก จะต้องทำเป็นช่วงๆผลแลบทำไปแล้ว498ราย ขอ แจ้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับ498รายเนี่ยผลบวกจากโรงงานแห่งนี้นะครับขออภัยครับที่โรงงานที่เขาย้อยเนี่ย เกิดขึ้น78รายคิดเป็นค่าเฉลี่ยประมาณ 15% ของยอดที่ส่ง ส่วน ที่เหลือ300กว่ารายเนี่ยผลคงออกช่วงค่ำๆนะครับ เหนืออื่นใดวันนี้ทีมงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับสำนักงานควบคุมโรค ที่5ได้ลงพื้นที่ไปโรงงานแห่งนี้นะครับ คาดการณ์ว่าจะค้นหาคัดกรองอีกประมาณ1,000 รายเพื่อ ในการควบคุมโรค แลบนี้ก็ต้องส่งไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่5สมุทรสงครามกับที่ราชบุรีเนื่องจากที่พระจอมเกล้าเนี่ยวันหนึ่งทำได้ไม่เกิน400นะอาจจะต้องรอผลนิดหนึ่งนะครับก็เป็นข้อมูลนำเข้าเกี่ยวกับการระบาดที่โรงงานแห่งนี้ครับ ขออนุญาตนำเรียนที่ประชุมครับ
ครับเรียนนะครับก็คือจะต้องเร่งทำการ Active Case Finding นะครับเพื่อที่จะหา นะครับผู้ที่ติดเชื้อนะครับแล้วก็นำไป รักษานะครับส่วนผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับก็จะต้องควอรันทีนกักตัว 14 วันด้วยกันนะครับก็ จะเป็นประเด็นที่จะต้องหารือในการเตรียมการสถานที่ต่างๆต่อไปครับ นำเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบถัดไปเป็น 3.2 ครับเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เรื่องการที่ท่าน
ทำประเด็นนี้
รองบุญลาภนำเสนอนะครับเป็นการ เตรียมการ เพื่อรองรับ การแพร่ระบาด นะครับในกลุ่มของ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับทั้งตัวเลขเมื่อสักครู่ที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขได้นำเรียนที่ประชุมว่าจากผลของการสวอปเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 15% ด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขในทางระบาดวิทยาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง นะครับและเรายังเหลือนะครับผลที่ยังไม่ออกนะครับอีกส่วนหนึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ครับจนแล้วก็ในส่วนของสคร 5นะครับในบ่ายวันนี้เนี่ยก็จะทำการ Active Case Finding นะครับตรวจเชิงรุกในกลุ่มเป้าหมาย ก็คือใน โรงงานในไซต์ที่9เนี่ยนะครับวันนี้ในช่วงบ่ายประมาณ 1,000 คนด้วยกัน นะครับถ้าเราเอาตัวเลขจับ 1,000 คนเนี่ยมา 15% เนี่ยนะครับต้องไป 150 ไป 150 เนี่ย ก็จะจำเป็นที่จะต้องมี Hospital นะครับเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการ ในส่วนของผู้ที่ผ่านการสอบสวนโรคเนี่ยเป็นผู้ที่ high risk contact เนี่ย ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยแต่ยังไม่ได้ detect เนี่ยก็จำเป็นที่ต้องกัก นะครับกัก 14 วัน ในส่วนนี้ทางโรงงานก็จะรับผิดชอบ นะครับ ทำเป็นแนวทางซึ่ง ได้เคยใช้มาที่สมุทรสาครนะครับก็คือจะใช้ Factory Quarantine นะครับหรือ FQ นะครับซึ่งในช่วงของเช้าวันนี้เราได้มีการเตรียมการหารือกันนอกรอบแล้วนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยทีมสาธารณสุขก็จะลงไปสำรวจพื้นที่นะครับแล้วเดี๋ยวในวาระเพื่อพิจารณาเนี่ยก็จะขอความเห็นชอบที่ประชุมนะครับมอบหมาย นะครับท่านประธานคณะทำงานนะครับก็คงจะเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็ในส่วนของ ฝ่ายเลขานะครับในส่วนของFQ นะครับก็คงจะเป็นท่านรองสุทัศน์นะครับจะเป็นฝ่ายเลขานะครับภาพที่เห็นอยู่นะครับก็คือเป็นจำลองสถานการณ์ ภาพจริงนะครับที่ทาง โรงงานแห่งนี้เนี่ยใช้ในไซต์ที่สมุทรสาคร นะครับเดี๋ยวหลังจากที่ทาง คณะทำงานนะครับโดยท่าน รองณัฐวุฒิแล้วก็ท่านรอง แพทย์สาธารณสุขสุทัศน์เนี่ยนะครับเราช่วยดูให้แล้วเนี่ยก็จะมานำเสนอให้รายละเอียดต่อไปนี่คือแนวทางคร่าวๆ ในการที่จะต้องทำ FQ ขึ้นมานะครับเพื่อกักตัวผู้มีความเสี่ยงสูงนะครับ ครับที่ประชุมมีประเด็นอื่นใดไหมครับถ้าไม่มีนะครับที่ประชุม รับทราบนะครับในส่วนของการเตรียมการตั้ง Factory Quarantine นะครับถัดไปเป็นระเบียบวาระที่4นะครับ ก็เป็นเรื่องเพื่อพิจารณานะครับในเรื่องของการ เพิ่มเติมสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นออนกรีนกับชะอำฟิชชิ่งพาร์คไปพร้อมกันเลยที่มีการแพร่ระบาดขนาดนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ โรงที่9นะครับพื้นที่ของโรงงานเนี่ยจะมีอยู่ในหลายโรงด้วยกันนะครับจะมี โรง4โรง5 6 7นะครับส่วนแห่งที่8เนี่ยนะครับคือเขาตั้งโรงงานเนี่ยเขาตั้งเรียงแบบเหมือนการจัดตั้งทหารเลยครับเหมือนการจัดตั้งกรมของทหารนะครับคือ เรียงตามแห่งที่ตั้ง เรียงลำดับกันมานะครับเพราะฉะนั้น1 2 3เนี่ย จะอยู่ที่สมุทรสาครเขาก็ตั้งที่สมุทรสาคร1 2 3พอมาลง4 <coughs> โทษครับ พอมาลง4ลง5เนี่ย จะอยู่ที่ เพชรบุรีนะครับแล้วก็มีโรง6โรง7อยู่เพชรบุรีอีก พอโรงที่8เนี่ย ก็ ไปเรียกชื่อไปตั้งที่สมุทรสาคร โรงที่9 10 11 12เนี่ย จะอยู่ที่เพชรบุรี ขณะนี้เนี่ยที่อยู่ที่ เพชรเนี่ยก็จะมีโรง4 5 6 7 9 10 11 12ในจำนวนนี้เนี่ย โรงที่12ก็ยังไม่เปิดใช้งาน นะครับก็ยังไม่เปิดใช้งาน โรงที่มีปัญหาขณะนี้เนี่ยก็คือ โรงที่9นะครับในโรงที่9เนี่ยก็จะมีอยู่2ชั้นด้วยกัน นะครับคือชั้นที่1กับชั้นที่2นะครับชั้นที่ พบว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ย นะครับก็อยู่ที่บริเวณชั้น2นะครับอยู่ในบริเวณชั้น2ในบริเวณชั้น2เนี่ยก็จะมี คนงานทำงานอยู่เพียงกะเดียว8ชั่วโมงยกเว้นแต่ว่ามีออเดอร์เยอะก็จะทำการทำ OT นะครับก็จะทำจนถึง20 นาฬิกาแต่ปกติก็จะทำทั่วไปก็8ชั่วโมงด้วยกันนะครับในจำนวนชั้น2เนี่ยที่เป็น พื้นที่เสี่ยงเนี่ย จะมีคนงานอยู่ประมาณ 4,000 คน นะครับใน 4,000 คนเนี่ยก็จะแยกเป็นคนงานไทย 1,200 คน แล้วก็คนงานต่างชาติเนี่ย 2,800 คนในกลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ทางสคร5เนี่ยครับเนี่ยกำลังลงพื้นที่ตอนนี้เนี่ยวันนี้ช่วงบ่ายวันนี้เนี่ย เขาจะทำการสวอปให้ได้แม็กซิมัมที่สุดเนี่ย 1,000 คน นะครับแล้วเป้าหมายก็คือจะตรวจเชิงรุก ในกลุ่มของ แรงงานซึ่งอยู่ที่โรงที่ 9 บริเวณชั้น 2 4,000 คนคือตรวจให้หมด นะครับเพราะฉะนั้น ผลของการตรวจเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องกับที่เราจะต้องเตรียมการนะครับในการที่จะต้องใช้ Hospital นะครับในการรองรับหาก detect นะครับแล้วผู้ที่มีความเสี่ยง สัมผัสเนี่ยนะครับก็ต้องหลังจากการสอบสวนโรคเนี่ยนะครับก็จะต้อง เตรียมการสถานที่ไว้รองรับนะครับนี่คือแผนงานนะครับที่ทาง แพทย์สาธารณสุขทีมงานแล้วก็ทางสครนะครับได้เตรียมการหารือร่วมกันในการที่จะ เตรียมการไว้รองรับนะครับเรามอง สถานการณ์นะครับเป็น worst case scenario ในเรื่องการระบาดวิทยานะครับเพื่อสามารถที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้นะครับก็นำเรียนที่ประชุมนะครับ ไม่ทราบทาง สาธารณสุขมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ก็เป็นการแจ้งเพื่อให้คณะกรรมการรับทราบแล้วก็คงต้องบูรณาการนะครับ สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นถ้าเป็นไปตาม scenario ที่บวกเกิน 10-15% นะ พี่น้อง ชาวเพชรบุรีที่ทำงานบริษัทแห่งนี้รวมทั้งถ้ามาอยู่ในพื้นที่ชุมชน ก็ต้อง มีการค้นหาเฝ้าระวังนะครับ เฉลี่ยเนี่ย1รายอาจจะ มีผู้เกี่ยวข้อง 3-4 ราย การติดเชื้อที่จะเกิดขึ้นในคลัสเตอร์เนี่ย คาดการณ์ว่าอาจจะ เลข3หลักประมาณหนึ่งนะครับ ในฐานะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดคงต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำว่าจะดูแลพี่น้องประชาชนคนเพชรบุรียังไง แล้วก็ให้มันจบ ด้วยเร็วนะครับก็คงแจ้งเท่านี้ก่อนครับ
คนโดยรอบ นะครับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงก็คือบริเวณที่พักต่างๆนะครับหอพักทั้ง 88 แห่งบวกกับบ้านเช่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทางพื้นที่นะครับทางท่านนายอำเภอพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมเนี่ยครับจะ ลงไปนะครับทำการ ทางมาตรการทางสาธารณสุขนะครับหากนะครับอาคารหนึ่งอาคารใดเลยนะครับพบผู้ติดเชื้อเนี่ยครับก็จะมีการประสานงานนะครับให้เจ้าของเคหสถานเนี่ยนะครับทำการ เช็ด ทำความสะอาดนะครับผิวสัมผัสนะครับซึ่งในส่วนนี้ทางสคร5นะครับแล้วก็ทางพื้นที่นะครับคืออำเภอสปก.
อำเภอเนี่ยจะพิจารณาร่วมกันนะครับในการวางแผนในการที่จะทำเหมือนกับเป็น Big Cleaning นะครับในแต่ละสถานที่หากพบผู้ติดเชื้อในสถานที่ดังกล่าวนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนให้ที่ประชุมได้รับทราบครับ ไม่ทราบ ท่านอื่นมีประเด็นข้อสงสัยใดๆ